สวัสดีครับ พบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube นะครับ ไร่ภูอ่าวน้อยครับผม วันนี้เราก็มานำวัสดุที่มันเหลือใช้ครับผม พวกถังสีเก่าๆครับ ท่อ PVC ที่เป็นเศษที่มันไม่ใช้ในไร่ในครัวเรือนนะครับ มาทำที่ปลูกผักค้าง พวกแตงโม แตงฟ้า ผักหลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่ใช้ ค้างอาศัยด้วยนะครับ ปลูกทำครั้งเดียวครับ ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยครับ จากวัสดุเหลือใช้ครับ ของเราก็มีแค่ถังสีนะครับ ถังสีท่อ PVC แล้วก็ลวดครับผมนะ ไปลดขั้นตอนการทำกันเลยครับผม นี่ครับผมเอาถังมานะครับ มาเจาะรูรอบๆนะครับ เจาะรูรอบๆ แล้วก็ เจาะรูรอบๆ เพื่อระบายอากาศระบายน้ำครับนี่เป็นถังสีครับไปทาบ้านนะครับ เก่าครับแล้วก็นำดินหมักของเรานะครับ มาใส่ไว้เลยครับ นี่ครับต้องลดขั้นตอนการมัดเชือก เรียกว่ามัดตรงฐานครับคือใช้ดินมัดแทนไปเลย นะฮะ เรานำดินหมักมาใส่ก็ดินหมักของเราก็มีใบไม้ วัตถุอินทรีย์ต่างๆ ที่จะสลายรวมๆกันมาหมักไว้ก็มาปลูกไปก็ได้ก็งามครับไม่ต้อง เราปลูกแล้วเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ แล้วก็นำท่อ PVC นะครับ ปักลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็นำเศษท่อนะครับนำเศษท่อเนี่ยเก่าๆเนี่ยครับที่มันหักจากการใช้งานนะครับ มันมาแปลงครับผมที่มันเหลือจากการใช้งานมาแปลง แล้วก็มามัดครับผมด้วยลวดนะฮะ มัดด้วยลวดมัดด้วยลวดมัดด้วยลวดนะครับ นะฮะทำไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดท้ายครับนี่ฮะทำมาหลายๆชั้นครับผม เพื่อว่าเราจะปลูกไม้เถาได้ครับ ไม้เลื้อยปลูกอะไรก็ได้ครับ ดินดี แต่นี่เราต้องทำไว้เพื่อประคองครับประคองลมให้มันเลื้อยสวยงาม เวลามีผักเห็นสภาพอย่างนี้มองไม่สวยใช่ไหมครับ แต่เวลาใส่ผักไปแล้วสวยมากมายครับผม เนี่ยโอเคไหมเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเวลาผมจะนำคลิปที่มีผักอยู่นี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับใช้ของเหลือใช้นะ นำของเหลือใช้มาทำครับผม ก็ทำที่ปลูกผักง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับผมตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาภูด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ